สวัสดีครับ สล่าเต๋ครับ วันนี้มารีวิวท้าย อัดลม ท้ายอัดลมบลูพับ ท้าย อัดลม PCP สั้นพับฐาน ท้าย อัดลมสตีเว่นเบอร์ 2ครับ วันนี้ ตามแฟนๆสตีเว่นที่สอบถามมาครับ กำลังออกแบบงาน ทำแบบได้ แบบเดียวอยู่ครับ ก็ ค่อยๆทำไปนะครับ สำหรับท้ายบลูพับก็จะมีลวดลายแกะสลักเพิ่มให้ หลายๆลายครับ เพิ่มลายให้แต่ราคาคงเดิมนะครับบ่ได้เพิ่มราคา หลายท้าย หลายลายครับ ถ้าสนใจ ที่จะมีท้ายปืนอัดลมที่เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะท่าน สอบถามสั่งงานมาได้นะครับ ท้ายอัดลมสั้นพับฐาน PCP ครับ สนใจ สั่งงานแอดไลน์ได้นะครับ tay18416 tay2432516 ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ช่องงานสล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ